ชาวลพบุรีร่วมบุญมหากุศลในพิธีฌาปนกิจศพไม่มีญาติ ส่งดวงวิญญาณไปสู่สุคติ เวลา 15:49 น.ของวันที่ 28 สิงหาคม 2565 นายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานในพิธีฌาปนกิจศพไม่มีญาติ ประจำปี 2565 ณ ฌาปนสถานวัดมณีชลขันธ์ ตำบลพรหมมาสตร์ อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ดำเนินการโดยมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ ซึ่งเป็นองค์กรการกุศลภาคเอกชน มีวัตถุประสงค์ที่ช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆ เช่น การแจกทุนการศึกษา และข้าวสารโครงการอาหารกลางวันให้กับโรงเรียนต่างๆ การแจกข้าวสารอาหารแห้งให้กับผู้ยากไร้ทั่วไป เนื่องในงานประเพณีทิ้งกระจาด การช่วยเหลือด้านสาธารณภัย ซึ่งรวมถึงอัคคีภัย อุทกภัย และวาตภัย การเผาศพไร้ญาติ การบริจาคโลงศพให้กับผู้ยากไร้ ซึ่งตลอดระยะเวลา 2 ปีที่ผ่านมา มูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ได้บริจาคโลงศพให้กับผู้ยากไร้ไปทั้งสิ้น 360 ใบ เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 396,000 บาท ตลอดจนการสงเคราะห์ประชาชนผู้ด้อยโอกาสทั่วๆไป ซึ่งเงินทุนที่นำมาทำกิจกรรมต่างๆ เหล่านี้ ได้รับการบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาโดยทั่วไป สำหรับศพไม่มีญาติที่นำออกมาบำเพ็ญกุศลในปีนี้ มูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ได้ดำเนินการรับมาเก็บรักษาจากสถานที่ต่างๆ ดังต่อไปนี้ จากโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชจำนวน 9 ศพ ญาติมอบศพให้มูลนิธิดำเนินการจำนวน 6 ศพ รวมทั้งสิ้น 15 ศพ เป็นศพผู้เสียชีวิตเพศชายจำนวน 13 ศพ และเป็นศพผู้เสียชีวิตเพศหญิงจำนวน 2 ศพ ในนามคณะกรรมการมูลนิธิลพบุรีสามัคคีสงเคราะห์ ขออำนาจพระบารมีขององค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช องค์เจ้าพ่อพระการ เจ้าพ่อเจ้าแม่สาลูกศร เจ้าพ่อหลักเมือง องค์ไต่หงกงโจวซื้อ และหลวงพ่อแสง ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงได้โปรดดลบันดาลให้ผู้ที่มาร่วมงานในครั้งนี้ ประสบความสุขความเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขะพละธนสารสมบัติทั่วทุกคนด้วยเทอญ